พี่น้อง แซ่บๆ ครับ บักใหญ่เลย
ถ่ายคลิปด้วยพ่อ พ่อถ่ายคลิปด้วย
โอเคครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักทุกท่าน มื้อนี้มาพบพ้อกับน้องเปรมคือเก่าครับพี่น้อง บ่ได้ไปตายทางใดพี่น้อง มากินแต่ข้าวคือเก่าครับ
เฮ้ย เฮ้ย
วันนี้มากับน้องปลาวาฬครับผม สวัสดีครับก่อนครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อปลาวาฬ
ปลาวาฬครับ มาทำอะไรครับ
มานั่งให้กำลังใจกับพ่อ
พูดดังๆ ครับ
มาให้กำลังใจกับพ่อครับ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับลูก ลืมบอก กินแล้ว นี่เป็นคั้ว คั้วลาบพี่น้อง
เฮ้ย พ่อ พ่อ
คั้วลาบไป
มอมห้องบก
ไข่หลัง กับเครื่องในงัวพี่น้อง เว้าง่ายๆ คั้วลาบเครื่องในงัว ไข่หลังพี่น้อง แซ่บๆ กับส้มงัวพี่น้องนะ
วันนี้ไปบ้านนายทอมไหมอ่ะ
วันนี้ไม่ได้ไปครับลูก
มันสนุกเหมือนเราไปบ้านนายทอมสนุกมากเลย
อยากไปเหรอครับ
ใช่ครับ
แซ่บคือเก่าพี่น้อง ส้มงัว ห่อละ 10 บาทพี่น้อง บักใหญ่เลย เราขายเอาบุญนะวะ
ข้าวเย็นหนึ่งห่อ
คันแทนาพี่น้อง ขมอำลำดีขนาด
Fire. Fire.
กุดกุดดีขนาด
Fire in the hole. Fire. โอ้ย โอ๊ย อะไรเนี่ย มันก็เริ่มกดดูดแล้วเหรอ อะไรมันก็เริ่มกด อะไร อะไรมันไม่สารภาพ
แซ่บคักพี่น้อง พริกกับส้มงัว
ไปนี่จึง โอ้ย ไป ไฟเย็นห่อ ไฟเย็น
สุดยอดพี่น้องเอ้ย
ตีนดอม พาดูสมจ้า ตีนดอม ตีนดอม พาดูมาสมจ้า ตีนดอม พาดูมาสมจ้า
ไข่หลัง
ตีนดอม ตีนดอม พาดูมาสมจ้า ตีนดอม ตีนดอม พาดูมาสมจ้า เฮ้ย มาเลย
สุดยอดพี่น้อง แซ่บ เอ้า ขออนุญาตลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อครับพี่น้อง ขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญกันทุกผู้ทุกคนครับ สวัสดีครับ